สำหรับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มา อัปเดต สวนหลวงพี่เพิ่นเนาะยามมื้อเช้า อันนี้เพิ่นปลูกบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกบักเขือเต็มอยู่ อยู่ข้างกุฏิเรานี่เนาะหลวงพี่หมู ปลูกบักเขือ ปลูกไว้ให้ญาติโยมได้อยู่ได้กินแหละใครบ่มีก็มาเก็บไปกินอันนี้ก็บักพริกเนาะ ปลูกบักพริกพี่น้อง บักพริก โอ้ดกขนาดเลยบักพริก พริกเขียวเนาะ บักพริกเขียวพี่น้องเอ้ย พริกเขียว บักพริกเขียวพี่น้อง พริกเขียวพริกเขียว พริกเขียว พี่น้อง อืม สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ ใบตะเภา ผักตะเภาเนาะพี่น้อง เอาไว้แต่ ผัดเผ็ด อ่อมใส่บักหอยเนาะ มานี่ก็เป็นบักพริกเพิ่นอันนี้บักเขือ กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย เขือ ไปนั้นก็สิเป็นไร่นาเพิ่นเนาะ เป็นไร่นาเป็นหนองสระ ปลาปือเนาะพี่น้อง หนองสระปลาปือ อืม อ่าสิพาพี่น้องไป เบิ่งหนองสระเพิ่นเนาะ เป็นหนองสระ หนองสระ นู่นน่ะปลาเพิ่น หาขึ้นมาหากินเพิ่นปล่อยปลานะพี่น้อง สระก็บ่เลิกดอกแต่ว่าปลาปืนขึ้นมาข้างๆ ปลาปลือปลาปลือ เพิ่นก็นอนอยู่กับที่เพิ่นเนี่ยครับ ให้กับหน้าเพิ่นเนี่ยไต่ลงไปก็เป็นหน้าเพิ่นเนาะ นี่เถียงเพิ่นเถียงหน้าเพิ่น เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็คอกควายเพิ่นเนาะ คอกควายคอกควาย คอกควายเพิ่นพี่น้องหลายตัวเด้อควายงามเพิ่น ไปถ่ายเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งอัปเดตพี่น้องเบิ่งไกลๆนะ ไกลๆแล้วมันก็จิตื่นเนาะอันนี้งัวควายเพิ่นนี่พี่น้อง เออ งัวควายงัวควายงาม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  โอ้หลายตัวพี่น้อง นอนเนี่ยควายงามเพิ่น ตัวนี้ก็เป็นไฮ่นาพี่น้อง ไฮ่นา ก็มี ผักบุ้งมีหยังเนี่ยเกิดตามพี่นะ ผักบุ้ง อืม นี่ก็ควายงาม อืม ป่ามันก็ขึ้นมาพี่ละพี่เนาะขึ้นมาหาอยู่หากินน้ำตื้นๆ คุณละพ่อใหญ่เพิ่นกำลัง เอ่อ เอายามาให้ควายเนาะ มันกำลังมา เลาะเหียนเพิ่นพุ่นละ เออ อืม อ๋อควายงามนะ ควายงามควายงาม อืม ไอ้นะ อืม หลายตัวเลยพี่น้องหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกตัว อ๋อกล้วยงามขนาดเลยกล้วยพ่อใหญ่เนาะหกตัวพี่น้องเลย เบิ่งสีซูมไม้เบิ่งไกลๆ จึ๊บ ซูมได้บ่ล่ะ เนี่ยพี่น้อง หกตัว เอออ่า ไว้หกตัว โอ้ยกำลังนอนอยู่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าน้องสาเพิ่นเนาะ มื้อนี้พี่พี่น้องเอ่อหลวงพี่หมู่เพิ่นก็บ่ไปบิณฑบาตดอกแต่ว่า มี กิจนิมนต์ทางในบ้านเนาะบ่ได้ออกบิณฑบาต เพิ่นก็รอโยมมาเอาบาตรจ้ะ ผู้ข้าก็สิ กลับเข้ามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งได้ทางในวัดเพิ่นน่ะเนาะ อืม อืม นี่ก็เป็นป่าไม้พี่น้องที่เพิ่นปลูกในบริเวณวัด ป่าไม้มีแนวอยู่แนวกินมี นี่ก็บักทันนะ หอดยามมันเป็นหน่วยเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเลย บักทันสามรสนะเพิ่นว่า สามรสบักทันสามรส เนี่ยกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง ทันสามรสแต่ว่ายามนี่มันอยากมีมันบงจ่อจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็บักตูมเนาะบักตูมตัง พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยมักก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้ผิดพลาดในคลิปของเฮาใหม่ๆ อีกต่อไปข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ เช้านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ไปละพี่น้องเอ้ย รถเพิ่นมารับ หลวงพี่หมูแล้ว